ลงไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องไว ถ้าจะไปเสียใจเอ้ยถ้าจะไปเสียใจเอ้ย สวัสดีเด้อท่านผู้ที่มาในงานอย่าใจห่อนให้ฟังก่อน ชาวบ้านชาติดีใจหลายมากล้นผู้มาเยี่ยมทัศนา วันที่เก้ากันยายนพวกพ่อลุงแม่แม่ป้ามาถอนอังร่วมกัน ถึงศาลาการปอเรียนร่วมกันในวันนี้ขอนมัสการท่านคุณอาจารย์ท่านหลวงพ่อผู้ใหญ่บ้านเป็นคนก่ออบตและผู้ช่วยมาคอยร่วมดอกความงาน อีกทั้งกลุ่มแม่บ้านถูกส่วนมาร่วมกันถือเป็นคนสำคัญดอกทูมาวันนี้บ้านชาติดีใจล้นขอต้อนรับทุกคนยังหักกันมันแจน บ่หนอ เหือให้เป็นลูกเต่าคันสายเสียพ่อแม่เดียว ทางจิตใจบ่ลบเลี้ยวเหนียวแน่ในตำบลยังกำมลสัญญาบ่หวั่นไหวใจเดียวยังกลมเกี่ยวไม้มันเสมอมันเครือเก่าบ่เดชาวโนนธาตุตำบลเฮายังเอาใจสู่ด่านประสานเข้าดอกต่องานขอขอบคุณเด้อผู้นำทุกหมู่บ้านได้มารวมประเพณีทุกทุกปีมาทำบุญร่วมกันกับชาวบ้านเพื่อเป็นการมาเยี่ยมสัมพันธ์หมั่นแกนเนเด้อสามัคคีเหนียวแน่นให้เป็นแป้นดอกแผ่นเดียว เขียวเอ้ยน้อเจ้าผู้เขียวไว้เขาชาวตำบลของเฮาไว้ฮักกันน้อมันแวน เด้อแม่เด้ออบตทุกหมู่บ้านทำงานรวมดอกรวมกัน ท่านประท่านผู้รูปหล่อเอาใจซองมองหาคอยดูแลงานเฮาคอยพยุงเอาไว้ขยันงานประสานให้เลี้ยวไว้ติดต่อขอเพียงญาติพี่น้องของเฮาได้ดอกอยู่ดี ขยันลงพื้นที่สอดส่องดูแลมีปัญหาแนวใดได้ดึงแง่งแรงเศร้าคอยติดตามคอยเฝ้าคันดูแลบ่ไหววัน คอยติดตามคอยเฝ้าคันดูแล บ่เว้นวางเด้อพ่อเด้อคอยติดตามคอยเฝ้าเอาใจบ่เคยบนประชาชนพี่น้องไผกะย่องคันว่าดี ท่านคุณพ่อนายกสันผู้นี้กับคนหนึ่งในตำบลประชาชนสิสุขทุกข์บ่ห่างไกลไทบ้านมีงานใดก็ไปร่วมดูแลบ่ไหววันท่านปลัดก็คือกันคนสำคัญบ่หน่อยในด้านพัฒนา ผู้นำเด้อผู้นำทุกทั่วหน้ามารวมอยู่ในงาน สมัครสมานสามัคคีร่วมกันดอกวันนี้ประเพณีสิมีขึ้นยามใดก็แล้วแต่เพิ่นสิมาช่วยคำทำให้ดอกหมู่เฮาพอท่ายกเป็นผู้เต้าตลอดแม่ท่ายีกานำลูกหลานสารพันนำต้นเทียนสารพันมาร่วมกันวันนี้ เสียงบ่ดีอภัยด้วย คนบ่สวยอภัยก่อน ขอเทียมพรทรงตายบรรยายให้สี่ประการ พ่อนายกเอ้ยผู้ข้าขอเทียมพรให้จตุพรทั้งสี่คืออายุให้เจ้ายืนหอดลอย เอาลอยเดียวเขาเถอะเนาะพ่อ
โอ้
คืออายุให้เจ้ายืนหอดลอย ถ้าคอยต้มดอกลูกหลาน มันอย่ามีมาตวงสบายดีคือเก่าให้เจ้าเลี้ยงลูกเต้าจะเดินมันอย่าหวั่นไหววันนานั้นไก่ใดอย่ามีลาเสียสี อายุหลายหลายปีอย่าย้อนยันนอหนังเนื้ออย่ามีเสียจากด่านหูตาให้สว่างสุขานั้นให้เจ้าสุขอยู่สร้างอย่าค่าข้างโยกะเสริม ผ้าลานี่ไก่ใดคือหนุ่มไว้ขนอง มีกำลังแข็งแรงอย่าอ่อนเพลียโรยลา ฉันขอโมทนาน้อมถนอมคุณถูกถูกทานเด้อมาในงานเมื่อนี้ให้ถูกลอตเตอรี่ มีเงินล้านใส่กระเป๋าสู่คนเด้อ
โอ้ย สาธุ
โอ้ยนอละนาง
พวงข้าขอกราบลา
พวงข้า ขอกราบลา ถึงเวลาสมควรแล้ว ขอลาสามดวงแก้ว ขอลา สามดวงแก้วพุทธธรรมและพระสงฆ์ ด้วยจิตอันมั่นคง ด้วยจิตอันมั่นคงเพื่อดำรงศาสนา ด้วยเทพเทวดา ด้วยเทพเทวดาทั้งอินทราให้สุขสม พี่น้องที่นิยม พี่น้องที่นิยมขอให้อยู่สบายเถิด
เป็นเป็นทีมเวิร์กดีนะเว้ย
อือฮึ
เป็นไงล่ะ เออให้เป็นค่าน้ำปานะเนาะ บ่ให้เป็นตัวบุคคลเอาเอาเป็นน้ำปานะเด้อไปนั่นเอาครับ ไปซื้อน้ำหยังก็ได้น้ำปานะบ่แม่นเราโคเลย ครับครับ
คือว่าดีแต่ละเหรอ อืม
โอ้ได้ทั้ง ได้ทั้งพรพระคุณเจ้าได้ทั้งสรวันไอ้ อวยพรให้วันนี้สิไปบ้านอื่นต่ออีกได้บ้านนี่เนาะ บอกแล้วมาบ้านชาติที่ไหนอบอุ่นที่นั่นเนาะ สมัยต่อไปที่อบอุ่นคือเก่าอีกบ่บัวเนี่ย <laughs> โอ้ครับครับเอาวันนี้ขอตัวครับผม <laughs> คณะนี้ จัก
<chuckles>